สวัสดีครับพี่น้อง เธอก็เก่งเนาะเธอทำผมเป็น ได้เรียนไหมไม่ได้เรียนหรือหัดเอา
เรียนฟรี
หรอ อยากทำเป็นอยู่แต่ว่ากลัวสเปรย์ไหม อยู่กับสเปรย์มากๆมันจะเป็นอันนั้น
สบายดีครับพี่น้องแว่งใหญ่แว่งน้อยพี่น้องบ้านไทยชนบทพี่น้องมั่นจาพี่น้องบัวไล่
จะสวยอยู่นะทรงนี้
โอ้ดีใจครับมันมีสิทธิลำเศร้าพี่น้องไปเจอไปพ่อกันครับปกติไปรถทุนแล้วทางเดียว
อยู่ใกล้บ้านฉันเลยเดี๋ยว
บ้านไหน
ฉันอยู่แวงน้อย
เอาเหรอ
ใช่
วันนี้ดีใจหลายครับพี่น้องครับสิ่งที่ของผมครับผมโจไม่
งามมาพี่น้อง
กับจากที่เป็นเจ้าภาพนะครับ
มาในทรงผมทรงอะไรนะ
วันนี้ แต่ว่ามีเจ้าภาพครับคนโบมีเวทีสาวน้อยเพชรแพง
ส่งเนี่ย จะเขาเอิ้นว่าส่งอย่างทางมานี่ล่ะ
มาตั้งกันร้องตรงที่ในคำคืนนี้ครับ
ข่อยก็บ่จักแนวอื่น
บางคนเขาไม่เอายกขึ้นสูงเหมือนเธอในแบงค์
ขอบคุณไปยังคุณพ่อบุญไทยอดีต
บาง
นี่
นายก
คนเออ
ครับ
เทศมนตรีท่านนะครับ
บางคนจะอยู่ตรงนี้เนาะ
คุณนารินคุณ
มันก็เลยบางงาม
มันก็แล้วแต่
ยากนะครับแล้วก็คุณ
รูปแบบเฮาแต่ละ
สร้าง
เอกนาวินนะครับคุณปีดา
มือ
เราต้อง
เนาะแล้วก็คุณ
ถ้ายกสูงมันก็ทำให้หน้ายาวขึ้นไง
วรินทร์ระดานะครับ
เปลี่ยนแปลกแหวกแนวไปนะครับพี่น้อง
คุณแม่เทิดทิพย์บุญเรื่องศรีคุณแม่สุขแก้มใสคุณเทเวศนาวินแม่เก่งบุญเรืองศรีผมมือให้ท่านเจ้าภาพนะครับพี่น้องครับ
ย้ายถือเนี่ย
รวยแล้วรวยอีกนะครับเด้อเราจะรวยอยู่ดีไม่แห้งครับนิ่งนิ่งนิ่ง
สร้างเสริมสวย
ยังไง
ตลกอะไรไหมสร้างเสริมสวย
เราดีไม่ถูกเป็นส่วนตัวเลยถือว่าเจ้าภาพนี่ใจสปอร์ตแล้วพี่น้องเนาะโอ้ยสาธุบุญเกียรติบุญทำได้หลายเด้อพี่น้องเด้อเอาอย่างไรครับวันนี้เรื่องกันจะสอดแจ้งครับพี่น้องเนาะ เพื่อนครับไปพ่อกันที่บ้านแห่
บ้านแหด
ไปพ่อที่บ้านแห่อำเภอบ้านแห่
บ้านแฮด
นะครับ
แฮด
ไกลรถไกลบ้านอยู่บ้านไผ่นี่นะครับ
หนูมาเอาไปซื้อ
เต็มที่ครับสาวแพงครับสาวแรง
จะไป
เนี่ยเบิ่งมุมนี่คล้ายๆที่ยายนั่นแหม ยายแอนแหม อันนี้จริงๆเนี่ยหน้านางคล้ายๆกัน
ถ้าอันนี้มันจะเป็นสองเพลงแน่นอน
แมน
ไม่แบบ
มันนอนจะไหน เอาอยากใส่ลูก แม่จะใส่บ่
แม่ใจ
เอาแม่ใส่ก็ได้เอา
เป็นเมดเล่บ่แม่นตี
แบงค์ได้ไรไหมเนี่ย
บางของเรามันไปแล้วเอาออกบ่
ถูกยกเลิก แบงค์ยกเลิกแล้วเหรอ แบงค์ไม่ได้ไรแล้วเหรอ
มันไปเองว่าแม่นของเรา
แบงค์ไม่ได้ไรแล้วเหรอ
บ่รู้อ่ะ
มัน
มันเป็นยังไงแล้ว
ว่าถูกยกเลิก
ยกเลิกกันยกเลิก
เอาหน้าคนไปใส่แล้วพี่น้อง
อันนี้ได้โซติ
บอก ขีบ อยู่ได้พี่น้องเคล็ดลับความสวย ก็จะสวยแต่ละมือแต่ละเว้นเนาะ ได้ใส่แฮร์ไหม ไม่ได้ใส่ แต่หนาเหมือนแฮร์เนาะ เพลงสุดท้ายไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม เพลงสุดท้ายไหม
อีกเพลงหนึ่งค่ะ
เพลงอะไร
ลงมาเพียลงมาเพียเขา
อ๋อเหลืออีกเพลงหนึ่งลงมาเมียเข้า
สาวแหล่บ้านหน้าบัดนี้
อันนี้สาวแหล่แล้วเนี่ย
ลงมาเพียเขา ด้วยขยี้ใจ เร็วมาก ตามนู้นใหญ่มาก
จะเป็นของขวดน้ำไปว่าสัตว์
ไม่มีรัดกล้ามเหรอใช่ไหม
เราไปว่าไม่ใส่
มันเป็นเครื่องเพชรยาย
ใช่ไหม
เครื่องตีแซ่
น้ำมะนาวของคุณ เนื้อ กินรอดมันส้มบ่ คุณบ่ เอาอีกบ่ มันต้องกินแบบนี้ล่ะเค็ม
โอ้
มันจะมาเค็มใส่แม่ใส่เกียร์ โอ้ยยิบเกียร์ใส่ลิปสติกติดแถว
โอ้ยมันยังละคองค่ะ
ต้องเกียร์ใส่แล้วว่าเค็ม เกียร์อัตโนมัติ เกียร์ยืนไม่หลัง ที่หลานก็มีเกียร์ได้น่ะ
สร้างกับสั้นเพราะสร้างนะ สร้างฟ้าวสร้างกับสั้นเพราะสร้างนะครับพี่น้อง <laughs> ถึงบางอ้อแล้ว
บอกแม่แล้วมันตอนนี้ บอกแม่เราไป นี่หน่อย แม่ตัวอยู่ข้างล่าง
นี่นะแม่ๆก็มารอให้กำลังใจนะคะ พี่น้อง สวยจริงทำผมตรงนี้สวย ตรงนี้สวยเนาะ ทำผมตรงนี้สวย
หวานเนาะ แม่ต้องไอ้มานี่มือได้กับสวยสามมือแล้วแม่สังเกตเบิ่งแม่
สวัสดีครับ ไปส่งน้องขึ้น ลิฟต์กันนะคะพี่น้อง
โอ้ยอย่าทายฉัน
สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สักนิดก่อนนะกันนะครับพี่น้องผมก็ขอตัวไปขึ้นโชว์เพลงของน้องก่อนแล้วกันนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ร้องตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะแม่ ร้องมาเลย